สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ในหน้าเกมของ MUGEN นะครับ อ่ะ มี spin ฟรีอยู่หนึ่งครั้งทุกคน มี rare epic legendary mythic นะฮะ ก็กดสุ่มไปกันเลยนะฮะหนึ่งครั้งเดี๋ยวเราไปหาโค้ดได้อะไรวะเนี่ย ทันจิโหล <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเราไปหาไอ้นี่กันต่อนะฮะ ไอตัวโค้ดโค้ดโค้ดใส่โค้ดหน่อยแล้วกันทุกคนนะฮะ อ่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นโค้ดทุกคนใส่ตามนี้เลยนะครับ อ่ะ นี่นี่อีกหนึ่งโค้ดนะครับ แล้วก็ตัวนี้อีกหนึ่งโค้ดทุกคน รวมทั้งหมดสามโค้ดนะฮะ เราก็จะได้ตัว spin มา สิบห้า spin ทุกคน spin ธรรมดา สิบห้า spin นะฮะ แล้วก็ได้ lucky spin ด้วยนะฮะ อีก สิบห้า spin อ่ะ ไอตัว spin ธรรมดาเนี่ยรู้สึกว่ามันจะขี้กากไปหน่อยนะ ดูดิ ออกแต่ rare นะฮะ rare มัน หกสิบสองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกคน เออ เห็นปะ rare ล้วนๆเลยฮะ ทันจิโร่ออกรัวๆทุกคน มันเป็นพระเอกนะเว้ย โอ้โห skill มันแค่ rare เองเหรอ อ่ะฮะ อันนี้ตัวอะไรวะเนี่ย เคียวดีสำหรับคุณ <laughs> สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ epic เคียวตัวอะไรวะ ไอตัว ไอ ไอตัวนั้นป่ะที่มันเป็นพิษอะ จำชื่อมันไม่ได้ว่ะคนดู เออ อ่ะ สุ่มอีกที รอบนี้เป็น lucky spin ละกันนะฮะ เฮ้ย ใช่เหรอเพื่อน mythic เขาเรียกอะไรวะ อาคาสะ ใช่ปะ มันคืออาคาสะปะ ตัวเนี้ย มันต้องเป็นอาคาสะดิ อ่ะ เดี๋ยวลองเลยแล้วกันทุกคน ใช่หรือเปล่า ดูดิ มันหวดกันอยู่เลยนะตอนนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราไปหาคู่หวดคนอื่นดีกว่า กดกดไปเรื่อยนะฮะ มั่วไปเรื่อย จังหวะนี้ กด F block นะฮะ กด Q dash นะฮะ อ่ะ กดกดไปก่อน มันมีอะไรให้กดก็กดกดไปก่อน นี่ไง อ่ะ เจอคู่ซ้อมแล้วทุกคน อ่ะฮะ ต่อยรัวนะฮะ นี่ไง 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 อากาศะแหละ เออ เฮ้ย แต่โห เกมมันแบบโคตรปวดหัวเลยทุกคน เกมมันล็อกเป้านะฮะ นี่ไง นี่ไง เท่ปะ เออ รู้สึกว่ามันจะมีพวกเสาหลักเพลิงด้วยใช่ไหม แล้วก็จะมีเทนเงินด้วยปะ อ๋อ นี่ไง พอฆ่าได้ได้สี่ร้อยนะฮะ ได้เงินสี่ร้อย เฮ้ย อะไรวะ แล้วมุมกล้องมันเร็วด้วยนะครับ อ่ะ เบคอน เบคอนตัวนี้เล่นอะไรวะ เฮ้ย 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 อ่า นี่ไงทุกคน เบคอนตัวนี้นะฮะ มันชื่ออะไรวะ ทันจิโร่ เออ <laughs> อ่ะ skill R ทุกคน รู้สึกว่าจะตีแรงขึ้นแล้วก็บวกถึกป่ะ เออ ของ เฮ้ย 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 นี่ไง นี่ไง กดคลิก คลิก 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 รัวๆ คลิกรัวๆ เขาเรียกว่าอะไรนะ ชิง ชิงความเร็วนะฮะ จังหวะนี้ มาเด้ มาเด้ ทันจิโร่เบคอน มาเด้ มาดิ รัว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  เรียบร้อย คือ อื้อหือ ปวดหัวเหมือนกันนะ กล้องมันล็อกไงทุกคน แล้วมันซูมเข้าใกล้ด้วยนะฮะ มันไม่เหมือนไอเกมไอตัว The Strongest นะฮะ ที่เราแบบว่าขยับปรับมุมกล้องได้เองนะทุกคน อืม อ่า เวที โอ้โห โอ้โห มันลำน้ำใส่ว่ะ เออกระบวนท่าที่เท่าไหร่วะเนี่ย <laughs> เฮ้ย ใจเย็นทันจิโร่ เออ ได้มาอีกสี่ร้อยนะฮะ คือท่ามันแรงมากทุกคน ไอตัวเนี้ย สุ่มทีเดียวได้นะฮะ เออ เราสุ่ม lucky lucky spin noob noob ว่ะ noob เจอ noob ว่ะ noob ทันจิโร่เหรอ ใช่ไหม ออก skill ไปยังวะเมื่อกี้ ยังไม่เห็น หรือว่ายังไม่ได้สังเกต อ่า นี่ไงทุกคน noob ทันจิโร่ เอาเด้ มาเด้ มาเด้ noob รังแก noob ว่ะ อืม noob อาจจะเทพก็ได้นะ ก็ดูทำไปเล่นไป โอ้โห เรียบร้อย โอ้โห โอ้โห มาดิ โอ้ ไม่ค่อยชอบจังหวะมันล็อกเลย จะหนีก็หนีไม่ได้นะฮะ คือ อ่า เฮ้ย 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 เหมือนมีคน ใช่ไหม เหมือนมีคนเล็งเราอยู่นะ ตุยแล้วทุกคน นี่ไง ใช่ไหม ใช่แล้ว กะแล้วนะฮะ มันจ้องเราอยู่ทุกคน นี่ไง นี่ไอ้นี่เสาหลักเพลิงนี่หว่า มาเด้ มาดิ เดี๋ยวก็ตัวเป็นโดนัทหรอก ฮัลโหลพี่ชาย อืม ไม่ มันล็อก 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 ปวดหัว ปวดหัว เรียบร้อยฮะ เรียบร้อยฮะ คลิก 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 เออกระเด็นไปในมึง <laughs> อุ้ย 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 มันฟันทีแขนโคกแขนขาดเลยว่ะ เห็นไหม แขนกระเด็นไปนู่นเลย มันฟัน <laughs> skill มันแรงมาก แล้วบล็อกไม่ติด อะไรวะเนี่ย เอามาดิ มา มา มาดิ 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 อืม อืม มันบล็อก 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 อุ้ย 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 สี่เปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์สุดท้าย อู้ แต่ว่าเราด้องว่ะทุกคน เออ มันก็เกือบด้องเหมือนกันเหรอวะ อืม skill skill เออ skill สาม อืม มันไม่ด้อง เราจะด้องแล้ว สี่เปอร์เซ็นต์สุดท้ายทุกคน โอ้ โดน skill มันว่ะ เรียบร้อยฮะ ด้อง เอ้ย มาดิ หาคู่ซ้อมใหม่ทุกคน นี่อะไรวะเนี่ย เฮ้ย อาคาสะเหมือนกันปะเนี่ย ใช่ว่ะทุกคน ใครจะเป็นตัวจริงวะเนี่ยจังหวะนี้ อื้อหือ มาดิ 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 มา เปิดแล้วมันเปิดแล้ว เปิด R แล้ว อืม อืม เป็นไง ซัดหมัดใส่กันแบบลูกผู้ชายตัวจริงนะฮะ <laughs> skill ตัวนี้บอกเลยว่า damage แรงมากทุกคนนะ แต่ก็แอบเล่นยากนะ เพราะว่ามุมกล้องมันล็อกนะ เออ ขนาดดูเองยังปวดหัวเล่นเองยังแบบปวดตานะ เออ คลิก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  สวยพี่ชาย รัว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  เฮ้ย ได้อีกสี่ร้อยว่ะ มา น่าจะประมาณนี้นะทุกคน เออ ระดับ mythic ศูนย์จุดห้า นะฮะ พี่ว่ามันเล่นยากไปหน่อยว่ะ เฮ้ยเฮ้ย เทนเงินเหรอ ใช่ไหม มันคือเทนเงินปะ โอ้โห โคตรรัวนะฮะ เทนเงิน ดูดิ เออ แอบโกงอยู่นะ รัวเกินพี่ชาย เองเร็วเกิน นี่ไง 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 มาเลยจับ เฮ้ย อุ๊ย กัน กันก่อน กันก่อน โอ้โห ดูดิ แม่งโคตรรัว โอ้โห ระเบิดด้วย ระเบิด เฮ้ย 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 โกโจไปทางไหน โกโจเล่นอะไรวะ เทนเงินเหมือนกันทุกคน อ้าว มันหวดกันแล้วจังหวะนี้ มันหวดกันแล้วฮะ อ่า เรียบร้อยฮะ มั่วบ้านงานแล้วจังหวะนี้ <laughs> มั่ว เอ้ย ตะลุมบอลกันแล้วนะ อ่า ไอ้นี่มันล็อกเราแล้วว่ะ หันหน้ามาเลยนะ โดนว่ะ เราโดนลุมสกรรมว่ะ ทำไมทำมาทำไมเราโดนวะ โอ้ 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 หลังแหก โอ้ โอ้ย หนีก่อน หนีก่อนทุกคน เราน่าจะแตกนะ แตกรอบนี้ก็บายเลยแล้วกันจังหวะนี้ เอานูบป่ะ โอ้โห เรียบร้อยฮะ แตก โอ้ย